ตายเถอะนี่มันอิชาอเโมินสอตัวตไม่ลงแล้อย่ามายุ่งกับเทลเลยนะพี่นเทลโอมไปดีกว่าฉันจะไม่ปล่อยให้แกหลอกไปคัที่สนันโอมโอ๊โออเทลปลี่จังเลยนะกอาแกสู้เส้นได้ไงใช่แต่ว่าฉันมีพลังเฮซุนตีนยเฮ้ยเดี๋ยวเ ไอ้นี่เป็นเกมเพียเราบ้เนี่ยนั่นแหละโอ้ได้มาเลยเราตรงนี้ก็ติดตรงนี้ก็แล้วกันนะโอเคโอเคโอเคเอาเอ้าโอเคแลยเสียงตายเมือไงนะพี่ครับพี่ครับทำไมตุกตะกาัเดียวครับไม่เกี่ยวเลยเด็กที่พี่กดท่าเดียวนะเพราะว่ากูไม่ได้หลอมาที่ยโอนเลยย้อนย้นหรือว่าย้อนเยย้ออือย้อน ได้เล่นเที่อะไรกันเนี่ย